เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หอประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นายมานพบุญผสม นายเชิดพันธ์มาศรี นางสุฤทัยเศรษฐนันท์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พลตำรวจตรีวิฑูรย์คลังพลอย ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร้อยตำรวจโทพิทักษ์พันงิ้ว นางสาวแก้วตามารยง นางสาวพิมพ์ปวีนินสุพรรณ นายวุฒิชัยปอตระกูล เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายไกรศิลป์ศิลปาจารย์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายสันติจันเพิบ สิบเอกพิทยานาคกุญชร รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายสมคิดบุญครอบ หัวหน้าสำนักปลัด และผู้อำนวยการกองทุกกอง หัวหน้าฝ่ายทุกฝ่าย ประชุมติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานของแต่ละส่วนราชการในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบนโยบายมุ่งเน้นการทำงานไปในทิศทางเดียวกัน การขับเคลื่อนการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และการพัฒนาองค์กร การทำงานที่ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ ซึ่งหากเจอปัญหาจะทำให้เกิดความชำนาญและเรียนรู้ถึงการแก้ไขปัญหาเพื่อช่วยชาวบ้านได้อย่างทันท่วงที และงานจะเป็นไปตามระบบที่ผ่านมาได้แก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยต้องสร้างฝายอ่างเก็บน้ำ เจาะบ่อบาดาล และขุดลอกเส้นทางน้ำ หากไม่รีบแก้ไข ชาวบ้านก็จะไม่มีน้ำทำการเกษตร ไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ คุณภาพชีวิตจะแย่ลง สภาพเศรษฐกิจโดยรวมก็จะไม่มีการฟื้นตัว เพราะชาวบ้านไม่มีเงินที่จะนำมาใช้จ่าย พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ให้ความสำคัญทางด้านการศึกษาสำหรับนักเรียนของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจีรประวัตินครสวรรค์ โดยฝากให้คณะผู้บริหารของโรงเรียนวิเคราะห์หาทิศทางการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกยุคเทคโนโลยี และหาจุดเด่นของนักเรียนที่ทำให้ประชาชนได้รู้จักโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจีรประวัตินครสวรรค์มากยิ่งขึ้น โดยภาพรวมทุกกองมีผลงานที่ดี มีคุณภาพ มีความรวดเร็ว สามารถดำเนินการและประสานงานที่สอดคล้องกัน ร่วมกันสนับสนุนงาน ส่งเสริมให้งานมีความราบรื่น แต่ยังมีบางครั้งในช่วงวันหยุดราชการ ประชาชนได้รับความเดือดร้อน อาทิภัยพิบัติตรงนี้ยังขาดการประสานงานแจ้งเหตุ จึงขอให้มีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าพื้นที่รายงานเหตุและพร้อมช่วยเหลือประชาชน โดยมอบหมายให้ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับทีมประชาสัมพันธ์จัดเตรียมกำลังคนและอุปกรณ์ให้พร้อมเผชิญเหตุและเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีต่อไป